เ
น้ำตาลูกผู้ชาย อ้าวน้ำตาลูกผู้ชาย
มื่อปีที่แล้ว ผมเป็นเบาหวาน แต่ผมฟื้นขึ้นมา1 ปีแล้วครับ และผมมีเป้าหมาย ผมจะ สร้างบ้านใหม่ให้หลาน ผม2 คน ทุกวันนี้หลานผมถามปู่เมื่อไหร่จะสร้างบ้านใหม่ให้ เราพักสักที ทุกวันนี้ผมพยายาม ผม ตั้งใจว่าผมต้องเป็นมนุษย์เงินล้านที่ยูมีพลัสให้ได้แน่นอนครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
สวัสดีครับ ผมน้องโอมพันศักดิ์ภากำเลา ผู้นำจากจังหวัดชุมพร วันนี้เราเดินทางมาไกลมากนะครับ เดินทางมาที่แคมป์นี้หลายครั้งมาก แต่ไม่จึกขนาดนี้ นะครับ ได้ฟังท่านประธานพูด มันนึกถึงตัวเราครับ ผมมีลูกหนึ่งคน ที่พิการ และผมคือหนึ่งคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ วันนี้หลังชนขวาแล้วครับ ผมซื้อรถมาหนึ่งคันต้องผ่อน และซื้อบ้านมาอีกหนึ่งหลังต้องผ่อน เพื่อที่จะตอบโจทย์ชีวิตของผม เพื่อที่อยากให้ลูกของผมสุขสบาย วันนี้ ไม่สำเร็จไม่ได้แล้วครับ ผมจะต้องเป็นมนุษย์เงินล้านที่บริษัทยูมีพลัสให้ได้ครับ
ค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำเครือข่ายนี้นะคะ หนูเคย อยู่กับสามี หาเงินทั้งบ้านอะ มีเงินอยู่2 บาท แต่ก็ยังโชคดีที่มีน้าคนหนึ่ง ที่ช่วยเหลือ ยื่นมาม่ามาให้ห่อหนึ่ง กินกันด้วยกัน2 คนผัวเมีย นั่งกอดเขาเช็ดน้ำตา แล้วก็โดนผู้คนดูถูกมากมาย ว่ามึง2 คนน่ะ อยู่กันได้แค่นี้แหละ ไม่มีชีวิตอะไรดีขึ้นมาหรอก มีลูกพิการ รู้ตั้งแต่อยู่ในท้องว่าเขาเป็นดาว หนูตั้งใจที่จะเก็บเขาไว้ พอเขาคลอดออกมา เขาว่าหนูอะโง่ เอาลูกมาเป็นภาระให้ตัวเอง หนูก็เลยพูดกับแฟนว่า เราจะอยู่อย่างนี้เหรอ เราจะอยู่ให้คนอื่นเขาดูถูกเหรอ เราต้องทำให้เขาเห็น ว่าเราอ่ะ ก็มีปัญญาที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉัน ทำเป็นอาชีพเป็นพนักงานประจำนะคะแต่ก็พยายามที่จะหาแบบรายได้เสริมมาตลอดก็ทำเครือข่ายมาหลายบริษัทเหมือนกันนะคะแต่ก็มาประทับใจที่ยูมีพลัสเนี่ยค่ะแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำที่ยูมีพลัสให้สำเร็จนะคะและจะอดทนให้ถึงที่สุดนะคะเพื่อลูกสองคนนะคะที่เราก็เลี้ยงดูกันอยู่ปกติแต่เราก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ